สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดตูนักคำนวณ อาจารย์มีเลขเด่นมาให้ตัวเดียวก็คือเลขหกนะครับ เลขหกตัวเดียวทุกท่านมาลุ้นกันหกจะมาไหม ถัดมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนล่าง เลขวิ่งสองตัวแนวทางของแอดพันข้าวเหนียว สูตรของอาจารย์ได้สองกับหกทุกท่าน สองกับหก มาลุ้นกันครับ ตัวไหนจะไปบน ตัวไหนจะลงล่าง ถัดมาครับจะเป็นแนวทางโกรัน วิ่งบน สูตรนี้เลขวิ่งสองตัวของแอดเก้ สูตรของอาจารย์ได้สามกับหนึ่งครับ เด่นสามรองหนึ่งทุกท่าน สำหรับแนวทางรูปแบบนี้งวดก่อนใบที่ผมลงให้นั้นหลุดไปนะครับ งวดใหม่ได้สามกับหนึ่ง มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่นสองตัวของแอด Ammy สูตรของอาจารย์ได้สามกับสอง สามกับสองนะครับ ใครตามแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาทุกท่าน ใบนี้เป็นแนวทางร้อยบน สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นสองตัวได้แปดกับเก้า แนวทางหลักร้อยได้แปดกับเก้านะครับ ต่อมาก็แนวทางหน่วยบน สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง ใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสี่ตัว สูตรของอาจารย์ได้สองห้าแปดหนึ่ง สองห้าแปดหนึ่ง ไปต่อครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสองตัว สูตรของอาจารย์ได้เจ็ดกับแปดทุกท่าน เจ็ดกับแปด ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอา ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นกำลังวันของแอดนาคิโน งวดที่ผ่านมาสูตรกำลังวันของอาจารย์มีเลขเจ็ดที่เข้านะครับไปบนถูกทัน หวยออกศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง สองงวดหลังสุดตามที่เห็นเลยนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรกำลังวันของอาจารย์ได้ หกเจ็ดแปดทุกท่าน หกเจ็ดแปดตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลขเจ็ดนะครับ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางของแอดนาคิโน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขติดบน เลขเด่นหกตัวของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมา เข้าสองตัวทุกท่านมีศูนย์กับเจ็ดที่เข้านะครับเข้าร้อยกับเข้าหน่วย สี่งวดหลังสุดไล่เรียงดูได้ทุกท่านงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรเลขติดบนของอาจารย์ได้หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปดทุกท่าน แคปหน้าจอเอานะครับ หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด แนวทางของแอดนาคิโน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดรัชนกมีโชค อาจารย์เจ้าของข้อมูลให้แนวทางมาครบสามตัวบน เลขเด่น อยู่ในส่วนด้านล่างนะครับมีอยู่ห้าตัวด้วยกัน ก็จะมีเลขสอง สาม ห้า เจ็ด แปดทุกท่านสอง สาม ห้า เจ็ด แปด แนวทางมาครบสามตัวบน ไปจับเข้าคู่กันดูนะครับ มาต่อกันที่แนวทางร้อยสิบหน่วย ของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีนะครับอาจารย์บอกว่าเดานะครับ หลักร้อยได้เลขเด่นสี่ตัว ก็จะมีห้า หก เจ็ด แปดครับหลักสิบได้เก้า ศูนย์ หนึ่งหลักหน่วยได้สอง สาม สี่ทุกท่าน จับมัดรวมกันดูนะครับ หลักร้อยห้า หก เจ็ด แปด สิบ เก้า ศูนย์ หนึ่งหน่วยสอง สาม สี่ ต่อมาจะเป็นแนวทางร้อยสิบหน่วยเลขเด่นสี่ตัวของบายพิชนะครับ สูตรของอาจารย์ได้สาม ห้า เจ็ด เก้า สาม ห้า เจ็ดแล้วก็เก้าทุกท่าน สิบหกธันวาคมสองพันยี่สิบสามงวดนี้อาจารย์ใจดีแบ่งปันมาผมก็ส่งต่อนะครับชอบก็แคปหน้าจอเอาเนาะ มาต่อกันที่แนวทางรอสอนอเลขเด่นห้าตัวของอาจารย์เวียงพิง สูตรของอาจารย์ได้ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สาม ไปเก่งไปลุ้นกันดูครับตัวไหนจะมาวิน มาแล้วจะอยู่ตำแหน่งร้อยสิบหรือว่าหน่วย ใบนี้เป็นแนวทางหลักร้อยบนแนวทางของ อาจารย์อินทร์เทวนคร สูตรของอาจารย์ได้หนึ่งสามสี่ห้าแปดเก้าทุกท่าน หนึ่งสามสี่ห้าแปดเก้าสิบหกธันวาหกหก มาต่อกันที่แนวทางแอดคิงนะครับอาจารย์ให้ข้อมูลปักหลักสิบบนมาทุกท่านมาพร้อมกับเลขชุด ปักหลักสิบบนของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง แปดนะครับ เลขชุดสองตัวก็จะมี ศูนย์ หก สอง หกแล้วก็แปด หก เม็ดเดียวสอง หกทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของแอดคิง ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางหลักสิบบนเลขเด่น สามตัวของแอดชวโรจน์ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้แนวทางของอาจารย์นั้นมีเลขเก้าแถมหลักร้อยมาด้วย งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ตัวเดิมนะครับก็คือเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง ใบนี้หลักสิบบน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบนเลขเด่นสามตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ผมก็ไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์นั้นมีเลขเจ็ด แถมหลักสิบมาด้วย งวดใหม่ได้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ตามนี้ครับข้อมูลแนวทางแอดชวโรจน์ มาต่อกันที่แนวทางแอดหมึกแดงนะครับผมได้มารูปแบบนี้ทุกท่าน อาจารย์ก็จะมีแนวทาง ครบบนมานะครับ ตามนั้นเลยสูตรของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้ทุกท่าน ครบบนอยู่ในส่วนตรงนี้มีชุดสามตัวด้วย ส่วนฝั่งทางซ้าย จะเป็นข้อมูลล่างนะครับข้อมูลล่างงวดใหม่อยู่ในส่วนตรงนี้ เลขชุดก็จะมีเก้า สอง เจ็ด สอง แปด ห้า เจ็ด หก สองชุดอาจารย์ตัดทิ้งไปให้นะครับ ต้องบอกก่อนว่างวดที่ผ่านมารูปแบบนี้ไม่ได้ลงให้นะครับ ตัวเลขลายมือคุ้นๆไหมครับท่านผู้ชม ชอบก็แคปหน้าจอเอาเนาะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดคนราศีเมษเป็นข้อมูลเด่นสองตัวบน V สาม V สิบห้า ทุกท่าน V สิบห้า ใครตามแนวทางของแอดรัฐแคปหน้าจอให้ไวนะครับ เด่นสองตัวบน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบล่างแล้วก็เด่นหน่วยล่าง เด่นหลักสิบลงไปให้แล้วนะครับเมื่อวานก็คือใบนี้ สูตรของอาจารย์ได้สามเจ็ดเก้านะครับ เพิ่มเติมได้มาอีกหนึ่งใบนะครับก็คือ ตำแหน่งหลักหน่วยล่าง วี สาม ครับ สูตรของอาจารย์ได้สอง สี่ ห้าทุกท่านหลักหน่วย มัดอารมณ์เข้าคู่กันดูนะครับ ก็จะได้สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่าง วี สอง ของแอดพอยนะครับ เจ้าสัว วี ไอ พี สูตรของอาจารย์เจ้าของข้อมูลได้ ห้าหกศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกศูนย์หนึ่งสอง งวดที่ผ่านมารูปแบบนี้ไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์นั้น มาทั้ง หนึ่ง มาทั้งเก้าเลยนะครับ ชอบก็แคปหน้าจอเอาไป ถัดมาก็จะเป็นแนวทางครบล่างของแอดณัฐวัฒน์นะครับ สูตรครบล่างของอาจารย์ได้ แปดเก้าศูนย์สองสี่หก แปดเก้าศูนย์สองสี่หก หลักสิบก็คือเลขศูนย์ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ถัดมาครับใบนี้เป็นข้อมูลล่างนะครับ แนวทางของ แอดลูกหลวงพ่อโสธร อาจารย์บอกว่าล่างห้าชุดทดลองทุกท่าน งวดใหม่ก็จะอยู่ด้านล่าง สูตรของอาจารย์ได้ ห้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ สูตรด้านบน สูตรด้านล่างได้ แปดสี่เก้าสองหนึ่ง มัดรวมเข้าคู่กันดูทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางห้าชุดล่าง มาต่อกันที่แนวทางสองตัวล่างรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าสูตรของอาจารย์นั้นมีหนึ่งกับเก้านะครับ งวดก่อน งวดใหม่อยู่ในส่วนตรงนี้ ได้ศูนย์สองสามกับศูนย์หนึ่งสอง จับเข้าคู่กันดูก็ได้ตามนั้นเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางแต้มรวมรอสอนอบนของแอดนาคิโน สูตรของอาจารย์ได้ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นแต้มสอนอบนของแอดรัฐนะครับ แต้มรวมสองตัวบนของอาจารย์ได้ หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้า ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ